สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ InSky Trip จะพาพี่น้องมาเบิ่งเทศบาลของเมืองฮ่ม แขวงไชสมบูรณ์ เมืองฮ่มนี้ห่างจากทางหลวงมา ถือว่าถ้าเฮามาแต่นครหลวงเวียงจันทน์ กายเมืองล้องซานแล้วเนาะ จะมีทางแวะเข้าเบื้องขวา หลังจากทางใหญ่เข้ามาเมืองฮ่มนี้ ก็จะประมาณ 11 กิโลหลัก หรือว่า 11 กิโลเมตร ใช้เวลาก็ประมาณ 20 นาทีก็ฮอดแล้วเนาะ ฮอดในตัวเมืองนี้แล้ว จากเมืองฮ่มไปหาเทศบาลแขวงไชสมบูรณ์นี้ก็บ่ไกลปานใด แต่ว่ามีสองทาง ถ้าไปทางยางก็จะใช้ระยะทางก็ประมาณ 50 ปลายกิโลเมตร แต่ว่าถ้าไปทางลัด แต่ว่าทางลัดหั้นจะได้ขึ้นภู ลัดภูเนาะ หรือว่าลัดเหว และมีสายทางเลียบตามเปิ้นภู ถือว่าใกล้ก่อนว่าซั่น ตามการบอกเล่าของคนท้องถิ่น ก็จะใช้เวลาประมาณส่ำๆ กันคือกัน เฉลี่ยแล้ว แต่ว่าทางนี้จะเป็นทางแดงทางหินอยู่ จะได้ขึ้นภูเอาสูง แต่ว่าเป็นทางลัด ต่อไปในอนาคตก็หวังว่าอีกบ่ดนละเพิ่น ทางภาครัฐก็จะมีแผนลาดยางแล้ว จึงจะสร้างความสะดวกสบายให้แก่พี่น้องในการสัญจรไปมานั่นเอง เอา เป็นจั่งใดเนาะ ก็คือพาพี่น้องได้มาเห็นจั่งซี้แหละเมืองฮ่ม ก็ถือว่าเป็นเทื่อทำอิดที่ได้มาเห็นเมืองฮ่มนี่ ก็น่าอยู่นะพี่น้อง เพราะว่าการค้าขายก็ส่วนใหญ่ก็มีพ่อค้าคนจีนได้นำเครื่องอุปกรณ์รับใช้ บ่ว่าจะเป็นค้อนตี บ่ว่าจะเป็นเครื่องก่อสร้าง ส่วนใหญ่ก็แม่นสะดวกสบาย เพราะว่ามีพ่อค้าคนจีนได้นำสินค้ามาจำหน่ายอยู่ที่เมืองเฮานี่ ก็ถือว่าฮอดถึงหมดเนาะ ซึ่งสร้างความสะดวกสบายให้แก่ พี่น้องประชาชนที่อยู่ในท้องถิ่น สามารถ ซอกซื้อได้ง่าย บ่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ผ้า หรือเครื่องใช้ภายในเรือนถ้วยบ่วง ก็มีขายหมดทุกอย่างพี่น้อง เมืองฮ่มถึงว่าจะเป็นเมืองน้อย แต่ก็มีความอุดมสมบูรณ์และ อากาศที่นี่ก็ค่อนข้างเย็นตามการสอบถามของพี่น้องในท้องถิ่นบอกว่า เมืองฮ่มนี้มีประชากรประมาณ 12,000 คน แต่ว่ามีครอบครัวนี่ ก็ประมาณทั้งหมดนี่ ประมาณ 4,000 หา 5,000 ครอบครัว เมืองฮ่มนี้จะอยู่ หุบเขาตั้งอยู่หุบเขาแต่ว่า มีลมพัดผ่านเป็นอย่างดี มีภูผาละแวก ตั้งสง่าอยู่ซึ่งเป็น เอกลักษณ์ของเมืองฮ่ม เมืองฮ่มนี้ ประชากรส่วนใหญ่ เป็นชนเผ่าลาวม้งหรือที่เราเอิ้นกันว่าชนเผ่าลาวสูงพี่น้อง กวมเอาประมาณ 90% หรือจนถึง 95% แต่ชนเผ่าลาวกลางบ่ค่อยมีนะพี่น้อง ส่วนหลายก็อาชีพเขตนี้ มักเฮ็ดไร่แล้วก็เฮ็ดสวน เพื่อเป็นกสิกรรมการเกษตร ส่งขายสู่ตลาด ส่วนใหญ่แล้วในช่วง ที่บ่มีโควิดหั้นพ่อค้าชาวเวียดนาม มัก มาซื้อแล้วก็ส่งไปทางเวียดนาม มาซื้อฮอดเมืองฮ่ม จนไปฮอดแขวงไชสมบูรณ์ แต่ว่าช่วงโควิด ระบาดนี้ก็เลยบ่มีพ่อค้าเฮ็ดให้สินค้าพืชกสิกรรมนี้หยุดชะงัก เป๊ะมันนำเป๊ะฟืนวะน่ะ
เอ้นี่เป้ฟืนนี่ แต่มันยังสิ้สานเป้ใส่นี้
โอ โอ้คักเนาะนี่เนาะ คักโอ้ขอถ่ายรูปแด่นั่นน่ะ <laughs> โตๆๆๆ เป๊ะฟืน
ยังเฮ็ดบ่
โอ้
สำเร็จ
ยังบ่สำเร็จเนาะยังบ่สำเร็จดีเนาะ
สำเร็จ
โอ้อัน เมืองโฮมเฮา เผ่าลาวม้ง 95% พุ่นเนาะ
เออ
เผ่าม้งลาวสูงเนาะ โอ้ถือว่าเผ่าลาวม้งส่วนหลายเนาะนี่เนาะน่าอยู่เนาะโอ้มีอันนั้นภูตัวนั้นมีสัญลักษณ์เนาะ
เออ
ภูเอิ้นภูละแวกล่ะ
ภูผาแวก
ภูผาละแวกเนาะตอนนั้นเนาะ ต่อคักแฮง
มาได้สายกาย
โอ้ขี่รถเลาะมาแต่เวียง มานอนอันเมืองลองซานนั่นเลาะ บ่เคยเห็นเมืองโฮมจักเทื่อเลาะเที่ยว <laughs> เย็นดีเนาะน่าอยู่ไปเนาะ
โอ้มาไหม
คักแท้
ขึ้นไปทางไซสมบูรณ์แห้งเย็น
แม่นมาเห็นตอนนี้แล้วคิดฮอดตอนยังน้อยตอน บ้านเกิดแท้ก็อยู่ทางนั้นแหละทางกะสีวังเวียงพุ่น มีบ้านน้ำเจียงเทศบาลนะบ้านไหนอีก
บ้านน้ำเขียงไปพุ่นลำบ้านพระเวกนั่นน่ะ
บ้านพาราแบกโอ้
ขึ้นไปพุ่นบ้านโฮมผ้า
บ้านทงพระ
โฮมผ้า
โอ้บ้านโฮมท่าบ้านเมืองโฮมมันเนี่ยเนาะบ้านโฮมท่าบ้านโฮมท่าเมืองโฮม ได้ซื้อเมืองจากบ้านนั่นเนาะบ้านโฮม
จักบ่นะถามอ้าย
<laughs> ค่ะค่ะค่ะ
มีน้ำหอมดิ
โดย
มีน้ำหอม
น้ำโฮมเนาะไหลหันเนาะ โอ้น้ำใสๆหันน่ะ โอ้มีน้ำโฮมไหลผ่าน
ยอดมันนี้แหละมันน้ำหอมเดี๋ยวมันลงไปทางปักสันให้มัน เขาเอื้นว่าห้อยน้ำมังเขาแหละนี่ยอดห้อยน้ำมังเขาแหละ
โอ้น้ำมั่งหันวะ น้ำมั่งเลยเนาะตอนนั้นเนาะน้ำมั่งเลย
ห้อยน้ำมังเขาแหละ แต่ว่ามันมีหลายสายน้อยเลยเนาะ
อันนี้ไหลไปสู่น้ำมังเนาะ โอ้เคลื่อนน้ำมังมีเคลื่อนตัวนึงอยู่บ้านเกิดน่ะเนาะ โอ้มันไหลแต่พี่ไปเนาะตอนนั้น โธ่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  ไหลไก่เติบเลยบ่เนาะ
เครื่องน้ำมันเครื่องน้ำมันแล้ว
แม่นแหละ
ห้อยนี่แหละ
โดย ขับเจอเนอะขับเจอเอ๊ะได้ สิไปใส่สมบูรณ์
ไปทางนี้ไปใกล้ก็
ไกลก่อนเนาะฮอดก่อน
ไปนั่งยองมาไกล
โดยขอบใจก็ถามแดน ไปใส่สมบูรณ์ไปทางนี้ดีหรือว่าไปทางนี้ดี
ไปขึ้นไปทางนี้
ไปทางนี้ดีป่ะ
ได้อยู่เขาแรงคุ้ม
แล่นคู่มือบ่ส่วนหลายก็จะไปทางนี้มันบ่ บ่ไปทางอย่างเนาะ
อย่าง
ไปทางนี้ไปแล้วไปใกล้ก็
ของไก่
ไกลเฮงเนาะ ของไกล
ไปนี้ไปไกล
โดยโอเคขอบใจ